สวัสดีครับพบกับช่องเรื่องเล่าหลอนเก่าแก่ เธอรอดมาได้ บอกแล้วว่ามีผีจริง สิ่งเหล่านี้เกิดขึ้นกับเธอผู้นี้ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับฟัง เรื่องแต่งนิยาย นิทาน หรือว่าเรื่องจริง โปรดใช้วิจารณญาณ เรื่องมีอยู่ว่า มีหญิงสาวคนหนึ่งที่ออกเดินทาง คอยพูดคุยเจรจากับคนในหมู่บ้าน หมู่บ้านนั้นเป็นหมู่บ้านที่เลี้ยงผี ยังมีผู้คนอีกเยอะแยะมากมายที่เชื่อเรื่องเกี่ยวเรื่องพวกนี้ เรื่องไสยศาสตร์ อาถรรพ์ มนต์ดำ แต่เธอผู้นี้เป็นผู้ที่ไม่ได้สนใจนะครับ จะเรียกง่ายๆว่าเธอเป็นไฮโซนะครับ เป็นผู้ที่ค่อนข้างที่จะเป็นทันสมัย ไม่สนใจเกี่ยวกับเรื่องลี้ลับเรื่องราวอาถรรพ์ เธอออกเดินทางนะครับ เตรียมตัวเพื่อจะไปพบญาติผู้หนึ่งนะครับ ญาติผู้นี้เป็นผู้มีพระคุณต่อเธอไว้นะครับ เคยเลี้ยงเธอมาตั้งแต่เด็ก ให้ทรัพย์สินเงินทองให้มรดก แต่เธอก็แปลกใจ ว่าทำไมเธอได้ทรัพย์สินมาแบบง่ายๆ ทำไมผู้ชายคนนี้ไม่หวงสมบัติบ้างหรอ ทำไมผู้ชายคนนี้ถึงเข้าไปอยู่ในป่า ผู้ชายคนนี้มีศักดิ์เป็นอาของเธอครับ ผู้ชายคนนี้นะครับ เข้าไปอยู่ในป่า ศึกษาวิชาหาความรู้เกี่ยวกับเรื่องไสยเวท แต่จริงๆเธอไม่รู้หรอกครับ ว่าผู้ชายคนนี้สนใจเกี่ยวกับเรื่องไสยเวท มันมีเหตุและมีผลในการยกบ้านหลังนั้นให้กับเธอ เพราะว่าบ้านหลังนั้นได้มีการทำพิธีอะไรบางอย่างไว้ แต่ว่าเธอเป็นคนไม่เชื่อเลยเกี่ยวกับเรื่องผีสางนะครับ แต่เธออยู่มานานแล้วก็ไม่เห็นเกิดโทษอะไร ไม่มีเรื่องราวต่างๆที่ทำให้เธอกลัวต้องหนีออกจากบ้านหลังนั้น แต่ถามว่ามีไหม มีครับ ผู้ชายท่านนี้ได้กักขังดวงวิญญาณไว้หนึ่งผู้ วิญญาณที่เขากักขังเอาไว้เป็นวิญญาณของเพื่อนเขา เพื่อนในสมัยเด็ก ในสมัยนั้น เพื่อนฝูงรักกันมาก มีความยินดีปรีดา แต่ว่าด้วยความที่ทั้งสองเป็นคนที่สนใจเกี่ยวเรื่องไสยศาสตร์ พยายามศึกษาเล่าเรียนคาถาเวทมนต์ต่างๆนะครับ รู้ว่าที่ไหนดีมีดีก็ไปศึกษา แต่มีวันหนึ่งนะครับ ศิษย์ผู้น้องของเขาได้ไปศึกษาเกี่ยวกับวิชา เรื่องราวลี้ลับ เรื่องราวอาถรรพ์ ไปแตะต้องเข้า พลาดพลั้งจนมีสิ่งบางอย่าง จะเรียกว่าวิญญาณเข้าร่างก็ได้ นะครับศิษย์ผู้พี่พยายามจะช่วยเหลือผู้น้อง พยายามอย่างเต็มที่ ปัดก็แล้วทำอะไรก็แล้ว ก็ช่วยไม่ได้ เพราะว่าวิชาที่เขารับมามันแก่งกล้าเป็นอย่างมาก แรงอาถรรพ์เกิดขึ้นแรงจนรับไม่ไหว มีอยู่อย่างเดียว คือต้องประหัตประหาร และก็กักขังเอาไว้ในบ้าน นะครับก็ไม่รู้จะทำอย่างไรถ้าไปกักขังนงเหนียวดวงวิญญาณของศิษย์รุ่นน้องเนี่ย ก็รักเหลือเกิน จึงกักขังไว้ในบ้าน แต่ว่าท่านพี่ทนไม่ไหว พอทนไม่ไหวรู้สึก ต้องพูดคุยเจรจากับภูตผีรุ่นน้อง รู้สึกเสียใจเป็นอย่างมากจึงยกบ้านหลังนี้ ให้แก่หลานคนนี้ นะครับหลานสาวคนนี้ก็รับมาด้วยความเต็มใจ เพราะว่าชีวิตของเธอลำบากยากแค้นเหลือเกิน พ่อแม่ก็ยากจนนะครับ ทำชีวิตก็ลำบากนะครับแต่ว่าพ่อแม่ของเธอเตือนแล้วนะ ว่าเอ็งอย่ารับบ้านหลังนี้มา บ้านหลังนี้มันมีอะไรบางอย่างเชื่อสิ เพราะว่าศิษย์รุ่นพี่ของคนเนี้ย เป็นคนที่เล่นวิชาไสยศาสตร์ นะครับ แต่เธอลืมไป ว่าการรับมาในครั้งนี้ ศิษย์รุ่นพี่นี้ นะครับ ท่านเล่นวิชาไสยศาสตร์ก็จริงแต่ว่าเล่นสายขาว มีคุณประโยชน์นะครับแต่ยังไงก็แล้วแต่ เขาก็หลบหลีกออกไป ไปอยู่ตามป่าตามเขาอยู่ตามชายแดน นะครับแต่มีอยู่วันหนึ่งนะครับเธอจำเป็นที่จะต้องขายบ้าน เธออยากจะขายบ้านหลังนี้แล้ว เธอจึง นะครับ ต้อง เดินทางออกเดินทางไปให้ศิษย์รุ่นพี่ผู้นี้ก็คืออานั่นเอง ให้เขาเซ็นสัญญาให้ นะครับเซ็นมอบให้ เพราะว่าบ้านหลังนี้เป็นชื่อของเธอคนละครึ่ง นะครับเธอจึงออกเดินทาง เธอออกเดินทาง ไปพบศิษย์ผู้พี่ผู้นี้คือน้าอาของท่าน หญิงสาวเปิดประตูเข้าไป เป็นบ้านหลังเล็ก เป็นบ้านลักษณะคล้ายทาวน์เฮาส์ เธอเปิดประตูเข้าไป บอกท่านอา น้องมาแล้ว นะครับหญิงสาวนี้มีศักดิ์เป็นน้องแต่ว่าอายุห่างมากเทียบกับหลานก็ได้ เธอเข้าไป เห็นภาพที่เข้าไปก็ตกใจแล้วเพราะว่าน้าคนนี้ติดรูปนะครับไม่ว่าจะเป็นศพไม่ว่าจะเป็นภูตผีปีศาจติดรูปไว้เต็มไปหมด นะครับเธอก็กลัวเป็นอย่างมากทำไมน้าต้องติดรูปแบบนี้นะ ทำไมน้าต้องติดรูปแบบนี้เหรอ เธอก็งงสงสัย นะครับ แต่เธอก็ไม่ลังเลครับก็เข้าไปเพื่อจะรอให้น้าเซ็นให้ น้าท่านก็มาเซ็นให้จริงๆนะครับไม่มีการหวงแหนใดทั้งสิ้น นะครับแล้วเธอก็บอกว่าเดี๋ยวจะยกเงินก้อนนี้ให้กับน้าครึ่งหนึ่ง น้าบอกว่าไม่รับ หนูเอาไปเถอะ น้าให้ ถ้าหนูขายได้หนูเอาไปเถอะ แต่มีข้อแม้ว่า ให้เธอนอนที่นี่1 คืน พรุ่งนี้น้าจะเซ็นให้ ถ้าเธอนอนที่นี่1 คืนได้ ถือว่าเธอผ่านกฎ เพราะว่าน้ารู้อยู่ในใจอยู่แล้ว นะครับศิษย์ผู้น้องของน้าไม่มีทางให้ขายบ้านหลังนั้นได้เด็ดขาด น้าจึงให้เธอทดสอบนอน1 คืน เพราะว่าบ้านหลังนี้มีภูตผีปีศาจเยอะแยะมากมาย เธอก็นอน1 คืนครับ คืนนั้นเธอนอนอยู่มีเสียงกอกแกกกอกแกก ทั้งเคาะประตู ทั้งลอก ร้องเรียกหา เธอเธอออกมาคุยกันสินะครับ เธอก็ตกใจพยายามตะโกนเรียกน้า แต่น้าก็แกล้งทำเป็นไม่รู้ แล้วเธอก็ออกไป คุยกับผู้ชายผู้หนึ่ง นะครับผู้ชายผู้นี้นะครับด้านหน้าดูเหมือนปกติ แต่ด้านหลังโดนอุบัติเหตุมา รถ10 ล้อทับมานะครับด้านหลังเละหมด เธอก็เดินตามผู้ชายผู้นี้ไป นะครับด้วยความมืดเธอก็ไม่เห็นภาพเหตุการณ์ที่จะเกิดขึ้น แต่พอเดินไปได้สักระยะ นะครับ ก็เห็นภาพ หัวผู้ชายคนนี้นะครับแหลกเละ น่ากลัวสยดสยองเป็นอย่างมาก เธอตกใจร้องกรีดสนั่นป่า แล้ววิ่งกลับมาหาน้า บอกน้าว่า น้า น้องเจอผี น้าก็บอกว่า ไม่มีผีที่ไหนมีอะไรล่ะ ไม่มีหรอกเรื่องเลอะเทอะ แล้วน้าติดรูปผีไว้เยอะแยะทำไมน้าติดเอาไว้เพื่อให้น้าไม่กลัว เธอก็บอกว่าผีมีจริงนะน้า นะครับ เธอก็พยายามออกไปอีก เธอโดนหลอกทั้งคืน นะครับหลอกทั้งคืนทั้งผีสารพัดผีหาผีซาตานทุกผีเข้ามารุมเร้าเพราะว่าน้าท่านยุ่งเกี่ยวกับเรื่องพวกนี้ไว้เยอะ เธอก็พยายามบอกน้าว่าผีมีจริงนะน้า นะครับอยู่กับน้า นะครับ ได้ประมาณ1 อาทิตย์เธอไม่ยอมกลับพยายามจะบอกน้าให้ได้ ผีมีจริงผีมีจริง น้าบอกว่าถึงเวลาเธอกลับได้แล้ว ใช่ ผีมีจริง น้าลองใจเธอดู แล้วเธออยู่บ้านนั้นไม่เจอหรือไง ก็เจอนะเรื่องแปลกๆแต่นะ หนูก็ไม่ค่อยสนใจเกี่ยวกับเรื่องพวกนั้น มีจริงเหรอนะ หนูก็ได้ยินเสียง ใครบางคนร้องอยู่ตรงนั้น นะครับ น้าบอกว่านั่นคือศิษย์ผู้น้องของน้าเอง ถ้าหนูไม่กลัว หนูก็กลับไปขายได้เลย จะขายได้ ครับแล้วเธอก็กลับไปแล้วก็ขายบ้านหลังนั้นได้จริงๆนะครับตั้งแต่นั้นมาก็ไม่มีเสียงอะไรอีกเลยผู้ซื้อไปก็ไม่มีเสียง เพราะว่าน้าท่านได้ถอดจิตไปพูดคุยและปลดปล่อยไปเรียบร้อย อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งเพื่อรอรับชมคลิปใหม่นะครับสวัสดีครับ